กรรม คือการกระทำได้รับผลชาติต่อไป คือชาติที่สาม วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือนหนึ่งปีมะโรง นำธรรมบรรยาย เสียงหลวงพ่อกิติวุฒโธกลับมาให้ทุกท่านได้รับฟัง ขอเชิญรับฟัง
กรรมประเภทที่สามคืออปราปริยเวทนียกรรมอปราปริยเวทนียกรรมนี้แปลว่ากรรมที่ให้ผลตั้งแต่ชาติที่สามเป็นต้นไปหมายถึงว่าถ้าชาติที่สองเนี่ยไม่ได้รับผลก็ชาติที่สามที่สี่ที่ห้าเราจะได้รับผลผลแห่งกรรมชนิดนี้เป็นอปราปริยเวทนียกรรมแล้วก็จะคอยส่งผลไปจนกว่าเราจะถึงซึ่งพระนิพพานไม่ว่าจะเป็นส่วนกุศลหรือจะเป็นอกุศลกรรมอย่างนี้จะให้ผลไปตราบเท่าถึงนิพพานเรายังไม่นิพพานตราบใดกรรมอันนี้ก็ยังเป็นอปราปริยเวทนียกรรมอยู่ถ้าให้ผลแล้วนิพพานแล้วก็เป็นอโหสิกรรมหมายถึงไม่ให้ผลอีกต่อไปทำไมจึงเป็นอปราปริยเวทนียกรรมท่านบอกที่เป็นอปราปริยเวทนียกรรมเนี่ยก็เพราะว่ากรรมที่เราทำนั้นสำเร็จลงในชวนะระหว่างดวงที่หนึ่งถึงดวงที่เจ็ดคือดวงที่สองถึงดวงที่หกชวนะที่หนึ่งถึงชวนะที่หกเนี่ยเป็นอปราปริยเวทนียกรรมเจตนาที่สำเร็จลงในระหว่างนี้เป็นเจตนาที่อ่อนเพราะฉะนั้นจึงให้ผลในชาติต่อๆไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่ตราบใดที่เรายังท่องเที่ยวเวียนตายเวียนเกิดอยู่กรรมอันนี้ก็ยังติดตามส่งผลอยู่ทั้งที่เป็นกุศลกรรมและอกุศลกรรมเพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรรมเล็กกรรมน้อยที่เราทำกันอยู่ในปัจจุบันผลแห่งกรรมนี้มีแต่ว่าจะให้ผลในชาติไหนเท่านั้นเองลบล้างกันก็ไม่ได้อย่างเราจะทำบาปสักนิดหนึ่งแล้วก็เรามาทำกุศลมากๆเพื่อเอากุศลเนี่ยไปล้างอกุศลนั้นล้างไม่ได้กุศลก็เป็นกุศลอกุศลก็เป็นอกุศลเว้นแต่ว่าเราจะรับผลอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเท่านั้นเองและผลอันนี้ก็จะรับจะรับเรื่อยไปตั้งแต่ชาติที่สามจนกว่าเราจะถึงซึ่งพระนิพพานซึ่งมันจะเป็นอโหสิกรรมไปเนี่ยเพราะฉะนั้นกุศลที่เราทำกันอยู่หรือบาปที่เราทำกันอยู่ปัจจุบันนี้อย่าประมาทว่าจะไม่มีผลผลต้องมีแน่นอนท่านจะทำบุญวันละเล็กวันละน้อยก็ทำไว้เราต้องได้รับผลแน่นอนแต่จะเป็นชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยต้องได้แล้วก็บาปแม้เพียงเล็กน้อยก็อย่าคิดว่าเราไม่ต้องเสวยผลแห่งบาปที่ทำต้องได้รับผลแน่นอนแต่ว่าจะเป็นชาติใดเท่านั้นเองเพราะว่าตราบใดที่นามรูปนี้ ยังมีอยู่แล้วเราก็ยังเวียนว่ายตายเกิดในในภพภูมิต่างๆอยู่ผลแห่งกรรมอันนี้ก็ยังคงติดตามไปให้ผลอยู่ร่ำไปเว้นแต่ว่านามรูปเนี่ยไม่เกิดอีกแล้วสิ้นสุดลงผลแห่งกรรมก็ไม่มีเช่นอย่างผู้ที่ทำภพชาติให้สิ้นสุดลงแล้วก็ไม่ต้องไปเสวยผลแห่งกรรมอีกต่อไปอย่างพระอรหันต์ผู้ทำวัฏฏะสงสารให้สิ้นสุดลงอย่างเนี้ยนามรูปไม่เกิดอีกแล้วในภพไหนๆเพราะฉะนั้นเมื่อนามรูปไม่เกิดอีกผลแห่งกรรมก็ไม่มีกรรมอย่างนี้จึงเป็นอโหสิกรรมเพราะฉะนั้นกรรมทั้งสามทั้งที่เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมอุปปัชชเวทนียกรรมอปราปริยเวทนียกรรมเมื่อส่งผลเสร็จแล้ว หรือไม่สามารถให้ผลได้ ในการนั้นก็เป็นอโหสิกรรมเช่นอย่างอนันตริยกรรมฝ่ายกุศลเนี่ยผู้ที่ได้ฌานอย่างพระอรหันต์ที่เป็นฌานลาภีบุคคลพระอรหันต์ท่านมีฌานมีอภิญญาบางรูปแต่พร้อมกันนั้นท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วท่านจะต้องนิพพานในปัจจุบันเมื่อนิพพานปัจจุบันเนี่ยท่านไม่ต้องเกิดใหม่อีกแล้วต่อไปฌานที่ท่านได้ซึ่งเป็นกุศลเนี่ยก็เป็นอโหสิกรรมเป็นอโหสิกรรมแก่พระอรหันต์นั้นถึงได้ฌานก็ไม่เกิดอีกนามรูปก็ดับไปไม่เกิดใหม่ในภพที่สองที่เป็นอุปปัชชเวทนีแต่ถ้าเป็นปุถุชนยังทำลายภพชาติเนี่ยไม่ได้ตายแล้วต้องเกิดอีกนั่นแหละจึงจะได้เสวยผลอันนี้ในชาติที่สองเนี่ยเพราะฉะนั้นความต่างกันของกรรมทั้งสามคือทิฏฐธรรมเวทนียกรรม อุปปัชชเวทนียกรรมอปราปริยเวทนียกรรมต่างกันตรงที่เจตนาเจตนาที่เกิดขึ้นในชวนะวิถีถ้าหากว่าสำเร็จในชวนะดวงที่หนึ่งก็เป็นทิฏฐธรรมเวทนีถ้าสำเร็จในชวนะดวงที่เจ็ดก็เป็นอุปปัชชเวทนีถ้าสำเร็จในระหว่างชวนะดวงที่สองถึงดวงที่หกก็เป็นอปราปริยเวทนีซึ่งจะให้ผลในในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเป็นหลักวินิจฉัยกรรมทั้งสามประเภทนี้ว่าสำเร็จลงที่ชวนะ และถ้าให้ผลแล้วหรือไม่มีโอกาสให้ผลนั่นจึงจะเป็นอโหสิกรรมเป็นกรรมที่อโหสิกันไปคือไม่ให้ผลต่อไปอย่างเราใช้กันเป็นประเพณีว่าอโหสิกรรมกันเถอะเราไปอโหสิกรรมกันความจริงไม่ใช่เราจะไปจะไปห้ามกรรมได้เราไปอโหสิจริงหรอกแต่ว่ากรรมเขาไม่ได้อโหสิด้วยกับเราเป็นแต่เพียงแสดงให้เห็นถึงว่าเราเนี่ยไม่ผูกพยาบาทเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่หมายความว่ากรรมที่ทำไว้ต่อกันนั้นเลิกแล้วกันไปกรรมไม่มีเลิกถ้าทำลงไปแล้วไม่มีเลิกไม่มีการเว้นนอกจากนอกจากเราจะทำกรรมเพิ่มเติมเช่นอย่างเราทำอกุศลกรรมมาแล้วเนี่ยเราไม่ประสงค์จะให้อกุศลกรรมนั้นตามสนองผลเราต่อไป เราก็ต้องรีบทำกุศลให้มากขึ้นให้กุศลกรรมที่เราทำเนี่ยมีผลมากขึ้นเพื่อกุศลจะได้ให้ผลก่อนอกุศลจะได้ไม่มีโอกาสให้ผลอย่างนี้เท่านั้นจึงจะหนีผลแห่งกรรมที่เป็นอกุศลเนี่ยได้สำเร็จด้วยการสร้างกุศลให้มีกำลังมากเมื่ออำนาจของกุศลมีมากอกุศลก็สนองผลไม่ได้เนี่ยเป็น วิธีที่เราจะประกอบกรรมในพระพุทธศาสนาเราที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ เราจะไปลบล้างจะไปห้ามกรรมเนี่ยไม่ได้ท่านทั้งหลายถูกคนหนึ่ง รังแกข่มเหงหรือประทุษร้ายร่างกายประทุษร้ายต่อจิตใจถึงเราเนี่ยจะอโหสิให้เราถือว่าการกระทำของเขาเนี่ยเราไม่ผูกโกรธเราไม่ถือโทษไม่เอาโทษอะไรทั้งหมดก็ตาม แต่ว่าจากการกระทำของบุคคลนั้นน่ะกรรมอันนั้นเขาลงโทษเอง เราจะไปห้ามกรรมว่าอย่าส่งผลไม่ได้ไม่มีใครมีอิทธิพลเหนือกรรม และไม่มีใครจะไปใช้กรรมได้กรรมต้องทำอย่างนั้นกรรมต้องต้องเป็นอย่างนี้ไม่ได้อยู่ที่แต่ละบุคคลกระทำเมื่อทำแล้วเขาก็ต้องเสวยผลเองและผลแห่งกรรมอันนี้ใครไปทัดทานไม่ได้ทั้งนั้น แม้แต่พระพุทธองค์เองก็ยังทัดทานไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราจะฉลาดในการประกอบกรรมเนี่ยมากขึ้นเพราะปัจจุบันเนี่ยมีมีพวกมิจฉาชีพอยู่พวกหนึ่ง ใช้วิธีหากินด้วยการช่วยเหลือเพราะว่า ส่วนมากแล้วพุทธศาสนิกชนเราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเช่นเมื่อมีใครคนหนึ่งตายลงจะเป็นบรรพบุรุษของเราคนที่เราเคารพนับถือก็ตาม เราก็อยากจะรู้ว่าเขาไปเกิดดีหรือเกิดไม่ดีอยากรู้เหลือเกิน บางทีก็ไปให้คนนั่งทางในนั่งดูซิว่าไปเกิดที่ไหนคนนั่งทางในก็บอกว่าแหมเวลานี้ไปตกนรกขุมนั้นขุมนี้กำลังลำบากมากเชียวไอ้คนที่ยังไม่ตายก็เป็นห่วงว่าเอ๊จะช่วยได้ยังไงคนนั่งหลับตานั่งทางในก็บอกช่วยได้ไม่เป็นไรหรอกจะช่วยฉุดมาให้แต่ว่าจะต้องทำไอ้นั่นจะต้องทำไอ้นี่ ก็เรียกร้องทีเดียวจะต้องเสียเงินเท่านั้นเท่านี้จะต้องสร้างไอ้นั่นสร้างไอ้นี่แล้วจะฉุดเอาขึ้นมาให้มีใครไปฉุดสัตว์นรกได้ ถ้าฉุดได้พระพุทธเจ้าก็ฉุดพระเทวทัตไว้แล้วท่านจะปล่อยให้เทวทัตจมลงไปในอเวจีได้อย่างไรเนี่ยเราก็ยังเชื่ออยู่ว่ามีคนสามารถจะฉุดช่วยให้พ้นจากนรกได้แล้วก็จะได้ไปขึ้นบนสวรรค์สบายๆ จะได้ไปอยู่บนสวรรค์เนี่ยก็มีมือกายสิทธิ์ไปจับขึ้นมาแล้วก็ไปตั้งเอาไว้บนสวรรค์เหมือนตุ๊กตาอย่างนั้นทำไม่ได้หรอกผลแห่งกรรมเนี่ยทุกคนทำทุกคนเสวยช่วยกันไม่ได้ด้วยอีกคนหนึ่งทำบาปเราจะไปช่วยคนทำบาปไม่ให้รับผลแห่งบาปนั้นช่วยไม่ได้เนี่ยเป็นหลักที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ และอันเนี้ยเป็นเป็นธรรมชาติอยากใช้คำว่าธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นไปอย่างนั้นเป็นเหตุเป็นผลไปอย่างนั้นซึ่งใครๆก็หลีกเลี่ยงกันไม่พ้นเมื่อประกอบกรรมเช่นนี้แล้วก็ต้องได้รับผลอย่างนี้กันต่อไปเพราะฉะนั้นใน ในกรรมหมวดที่หนึ่งคือทิฏฐธรรมเวทนี อุปปัชชเวทนีอปราปริยเวทนีและอโหสิกรรมเนี่ย มีลักษณะอย่างนี้ ท่านทั้งหลายที่ประกอบกรรมนั้น กรรมที่เราทำกันอยู่ในปัจจุบัน ก็จะอยู่ใน ในกรรมทั้งสี่ประเภทเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งแล้วแต่เจตนา ที่เราได้กระทำกรรมลงไปว่าแรงกล้าแค่ไหนบริบูรณ์แค่ไหนถึงสัมปติอย่างไรและวิปัตติอย่างไรผลแห่งกรรมอันนี้ยังมีอยู่ นี่เป็น เป็นเรื่อง กรรมทั้งสี่ประเภทที่นำมาบรรยายให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจ เป็นหมวดที่หนึ่งตามนัยยะของวิสุทธิมรรคยังเหลืออีกแปดข้อด้วยกันเพราะกรรมทั้งหมดนั้นมีอยู่สิบสองเราจะต้องศึกษากันอยู่อีกแปดข้อกรรมทั้งสี่ประเภทนี้เป็นปัจจัยสนับสนุนนามรูปทั้งนามทั้งรูปของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสารเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นกฎของกรรมส่วนนี้ก็จะปลดเปลื้องความสงสัยต่างๆได้ แล้วเราก็จะมีความเชื่อที่บริสุทธิ์เป็นกังขาวิตรณวิสุทธิความหมดจด แห่งญาณปัญญาที่เราสามารถข้ามพ้นความเคลือบแคลงสงสัยต่างๆให้หมดไปได้เพราะฉะนั้นผลแห่งการทำดีผลแห่งการทำชั่วนั้นน่ะมีอยู่ เราอย่าคิดว่าทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่วมีอยู่ทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วแต่ว่าจะได้อย่างไรเนี่ย เหตุผลก็เป็นอยู่อย่างนี้ถ้ากรรมอันนั้นสำเร็จในชวนะดวงที่หนึ่งก็จะได้ภายในเจ็ดวันเราจะเห็นภายในเจ็ดวัน หรือภายในชาตินี้หรือภายในวัยต่างๆที่เราเห็นกันนี้ถ้าเป็นอุปปัชชเวทนียกรรมเจตนาของเขาสำเร็จในชวนะดวงที่เจ็ดเขาตายไปแล้วก็จะได้รับผลแห่งกรรมเมื่อพ้นจากภาวะของความเป็นมนุษย์เขาก็จะได้รับผลแห่งกรรมอันนี้หรือกรรมเล็กกรรมน้อยที่เราทำกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแม้มันยังไม่ให้ผล ก็ขอให้เราคิดว่าชาตินี้ไม่ได้ไปชาติที่สามก็ต้องได้ที่สามไม่ให้ก็ชาติที่สี่ชาติที่ห้านั้นต้องได้แน่นอน ผลอันนี้มีอยู่ เราจะได้ไม่ท้อแท้ใจสั่งสมไว้วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีคือทำกรรมที่เป็นกุศลไว้วันละเล็กวันละน้อยเนี่ยทำไว้เถอะชาตินี้ไม่ได้ชาติต่อๆไปก็ได้ตราบใดที่เรายัง ยังท่องเที่ยวเวียนตายเวียนเกิดกันอยู่อย่างนี้ เราจะต้องได้รับผลแน่นอนเนี่ยเพื่อความมั่นใจเพื่อความ ไม่ลังเลสงสัยในผลแห่งกรรม อาตมาจะนำกรรมในหมวดที่สองมาบรรยายในวันอาทิตย์หน้าต่อไป วันนี้ก็ เป็นอันว่าเราได้ศึกษากรรมในหมวดที่หนึ่งเนี่ยจบลงแล้วหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะจำได้และคงจะเข้าใจในหมวดนี้อาทิตย์หน้าจะได้นำหมวดที่สองมาบรรยายขอขอบใจทุกท่านที่ได้เสียสละเวลามา
อนุโมทนาทุกท่าน ที่รับฟัง กรรมคือการกระทำการกระทำทุกอย่าง ย่อมมีผลทั้งในชาตินี้และก็ชาติหน้า บางคนคิดว่า ทำอะไรไปไม่เห็นได้รับผล แต่ถ้าที่ฟังคำบรรยายจากหลวงพ่อมาก็ทราบได้ว่า ต้องรอ กรรมบางอย่างให้ผลเดี๋ยวนี้ ให้ผลพรุ่งนี้ แต่กรรมบางอย่างต้องรอถึงชาติหน้าภพหน้า แต่ทุกอย่าง ต้องให้ผล อย่าคิดว่าทำไปแล้วไม่ได้รับผล ที่สุดแล้วต้องได้รับผล ความเป็นอยู่ของเราทุกวันนี้ก็เป็นผลมาจากการกระทำ อดีตที่ผ่านมา ด้วยเหตุนี้ หวังว่าทุกคน คงจะประกอบกรรมกระทำแต่ความดี เจริญพร